我揾唔我揾唔到啲靚相，我想擺紅酒落去。
แล้วมันก็จะย่อยครับเป็น ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ต้องดูว่าเราอยากไปไหน อันนี้เป็นนาธานครับ ถ้าเป็น ดี หนึ่ง จะเป็นถนนนาธาน ลองดู ดี สาม น่าจะเป็นเป้าหมายกว่า เพราะว่าเยอะฮะ Victory Avenue Peace Avenue ใช่ครับ จริงๆแล้วมันขึ้นฝั่งไหนก็ได้ เดี๋ยวก็เดินข้ามถนนเอาฮะ ตามสไตล์ที่ Hong Kong เขาฮะ ถึงแล้วที่นี่ มงก๊กครับ นี่ที่นี่มงก๊กครับ ได้ feel shopping street ยังครับ นี่คือ shopping street ของแท้เลยครับ ทุกแบรนด์ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอตัวชิลก่อนครับ ยังไงเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูแน่นอน Hong Kong ครับ ชิลล์เว้ยเฮ้ยครับ